สวัสดีค่ะ ไหมค่ะ
จ้าค่ะ
เราสองคนนะคะมาจากส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง จังหวัดนครสวรรค์ ว่าแต่พี่จ้าคะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เอ่อเป็นหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งในสังกัดของส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักสิบสองนะคะก็เป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ตัวเมืองของจังหวัดนครสวรรค์ พื้นที่แล้วก็ พื้นที่เนี้ยมีอยู่ชื่ออยู่ในคำขวัญของเจ้าหน้าที่ด้วยเออเขาจะนึกออกหรือยังว่าที่ไหน
คิดก่อนนะพี่จ๊าแต่หมายว่าหมายเดาถูก ตอนนี้เราอยู่บึงบรเพชรใช่ไหมพี่
อาจจะถูกต้องนะครับ อ่าไหมไป เข้าไปดูข้างในกันเถอะพี่ แดดร้อนตัวดำหมดแล้วน่ะ
โอเคพี่เห็นดีด้วย
บึงบอระเพ็ด บึงน้ำกว้างใหญ่คลื่นลมพลิ้วไหว แลไกลสุดฟ้า หมู่นกโผบินมุ่งสู่ความหวังเสียงร้องแววดังไพเราะจับใจ แต่เขาจากลา
เฮ้ยพี่จ๊า
หายหน้าจากไป
ถึงแล้วเนี่ย สถานีพัฒนาและส่งเสริมการรักสัตว์ป่า
บึงบรเพชร อ่ะถึงแล้วเนี่ยไวจริง
พี่จ๊ารู้เปล่าว่าเมื่อก่อนมันไม่ได้ชื่อบึงบรเพชรนะ
อ้าวไม่ได้ชื่อนี้มาตั้งแต่แรกเหรอเนี่ยพี่นึกว่ามันชื่อนี้มาตั้งนานแล้วเนี่ย
ไม่ใช่แล้ว จริงๆแล้วเนี่ยบึงบรเพชรอ่ะมันชื่อว่าจอมบึง เพราะว่ามันเป็นบึงน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ ทำมันทำให้แบบที่เนี่ยมีนกหลายชนิดมากเลยพี่โดยเฉพาะช่วงเนี้ยเป็นช่วงนกอพยพเลย
อ้าว พี่นกอพยพหน้าตาเป็นไงอะพี่รู้จักเลยนกกระจอกนกเขานกเอี้ยง หมายรู้ไหมมันหน้าตามันเป็นไง
พี่เจ้าเอางี้ก็แล้วกัน ในฐานะที่ใหม่อ่ะอาจจะตอบให้ไม่กระจ่างเดี๋ยวใหม่จะพาไปพบผู้รู้กัน
ผู้รู้
นกอพยพคืออะไรน่ะเหรอคะ นกอพยพก็คือนกที่มีการอพยพย้ายถิ่น ซึ่งเป็นการเคลื่อนย้ายที่เกิดขึ้นเป็นประจำ ระหว่างพื้นที่ที่นกใช้เป็นแหล่งทำรังวางไข่ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ กับพื้นที่ที่นกใช้เป็นแหล่งอาหารในช่วงนอกฤดูผสมพันธุ์ โดยมีสาเหตุสำคัญก็เพื่อหาแหล่งอาหารที่มีความอุดมสมบูรณ์ และพื้นที่ที่มีความเหมาะสมในการทำรังวางไข่นั่นเอง ที่บึงบรเพชร จังหวัดนครสวรรค์แห่งนี้ก็นับเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศ ที่เราสามารถพบนกอพยพได้หลายชนิด เช่น นกเป็ดน้ำ นกกระสา เป็นต้น นกอพยพจะมีการอพยพปีละสองครั้ง คือการอพยพเพื่อหนีหนาว และการอพยพเพื่อหาแหล่งทำรังฟักไข่เลี้ยงลูกอ่อน ทั้งนี้ก็แตกต่างกันไปตามแต่ละเขตภูมิศาสตร์ของโลก นอกจากนี้นกแต่ละชนิดก็จะมีพฤติกรรมการอพยพเป็นของตัวเอง และแตกต่างกันไปตามแต่ละเวลาของช่วงปีด้วยค่ะ
ไหนๆเราก็มาอยู่ในพื้นที่ของบึงบรเพชรแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาทำความรู้จักกับหนึ่งหน่วยงานใน บึงบรเพชรกันนี่จะพามารู้จักกับ หัวหน้าสถานีพัฒนาและส่งเสริมการอนุรักษ์สัตว์ป่าบึงบรเพชร เดี๋ยวไปทำความรู้จักพี่เขากัน สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีค่ะ
พี่มังกรจินดาหอมนะคะ น้องเขามีข้อมูลอยากทราบจากพี่อะค่ะ
ครับเรื่อง
คืออยากรู้ว่าสถานีพัฒนาค่ะมีความเป็นมาแล้วก็มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร
มีมีคนเข้ามา พยายามจะล่านกอะไรอย่างนี้ก็เลยมีการจัดตั้งเขตห้ามล่าสัตว์ป่าขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หลังจากนั้นพอมีการจัดตั้งหน่วยงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าขึ้นมาก็ปรากฏว่า นกที่มีอยู่แล้วเดิมเยอะอยู่แล้วก็มีนกเข้ามาอยู่เพิ่มอีกเพราะว่าได้รับการคุ้มครองจนกระทั่ง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยกรมป่าไม้ในขณะนั้นเนี่ย เล็งเห็นว่าที่นี่มีธรรมชาติโดดเด่น มีทรัพยากรหลากหลายมีนกน้ำ สิ่งเหล่านี้สามารถที่จะ สร้างสถานีศึกษาธรรมชาติขึ้นมาเพื่อเป็นมีวัตถุเพื่อ ที่จะถ่ายทอด เรื่องราวของธรรมชาติเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สร้างจิตสำนึกให้กับชุมชน ในการอนุรักษ์และหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะบึงบอระเพ็ดแห่งนี้นะครับส่วน วันนี้ที่เราเห็นเนี่ยเราจัดกิจกรรม วันนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรขึ้นเพื่อเพราะว่าที่นี่ที่บึงบอระเพ็ดเนี่ย เป็นที่เดียวในโลกนะครับที่มีการค้นพบนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
ขอบคุณมากค่ะแต่ถึงยังไงว่านกถึงแม้ว่าจะไม่ได้เจอตัวจริงแต่ก็พอจะรู้ประวัติเนาะ
ครับ
ยังไงก็ขอบคุณพี่มังกรเผื่อจะไปเตรียมงานต่อก็ขอรบกวนเท่านี้นะคะ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้มีเหตุการณ์สำคัญทางปักษีวิทยาเกิดขึ้น เมื่อมีการค้นพบนกชนิดใหม่ของโลก โดยคุณกิตติทองลงยา หัวหน้าคณะสำรวจโครงการสำรวจสัตว์ย้ายแหล่งทางพยาธิวิทยาของสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ได้แก่ นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร ซึ่งพบเพียงแห่งเดียวที่บึงบรเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์ โดยชื่อนกดังกล่าวเป็นการกราบบังคมทูลขอพระราชทานนามจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรซึ่งเป็นพระยศในขณะนั้น สัปดาห์วันนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรจัดขึ้นเพื่อเป็นการระลึกถึงวันที่มีการค้นพบนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรในพื้นที่บึงบรเพ็ด เป็นการกระตุ้นจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของเยาวชนและประชาชนในพื้นที่อุทยานนกน้ำบึงบรเพ็ดและประชาชนชาวจังหวัดนครสวรรค์ และเพื่อเพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยวให้กับอุทยานนกน้ำบึงบรเพ็ด กิจกรรมสัปดาห์วันนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรที่ดำเนินการในช่วงวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีกิจกรรมหลากหลายเช่น นิทรรศการเกี่ยวกับบึงบรเพ็ดและนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร บริการร่องเรือศึกษาธรรมชาติให้แก่นักเรียน นักศึกษา ประชาชน และนักท่องเที่ยว
บึงบอระเพ็ด บึงน้ำกว้างใหญ่ คลื่นลมพลิ้วไหว แลไกลสุดฟ้า หมู่นกโผบินมุ่งสู่ความหวังเสียงร้องแววดัง ไพเราะจับใจ แต่เขาจากลา
กิจกรรมดูนกในธรรมชาติ กิจกรรมผลิตสื่อประชาสัมพันธ์จากวัสดุธรรมชาติ กิจกรรมประกวดวาดภาพระบายสี กิจกรรมนันทนาการเป็นต้น และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายชัยโรจน์มีแดง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโครงการสัปดาห์วันนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร
แล้วนะครับ ผมขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ครับและแขกผู้เกียรติครับเชิญครับท่านนายกเหล่ากาชาดครับทางปลัดจังหวัดครับเชิญครับ วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีของเรานะครับท่านพ่อเมืองของเราท่านชัยโรจน์มีแดงครับท่านนายกเหล่ากาชาดท่านอมรรัตน์มีแดงนะครับท่านปลัดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดนะครับ
และนายฉลองนุ้ยฉิม ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง
กราบเรียน
กล่าวรายงาน
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์
และกล่าวต้อนรับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมคณะ
ท่านชัยโรจน์แดง กระผมนายฉลองนุ้ยฉิมผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสอง กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ในนามของผู้จัดกิจกรรมที่ร่วมกันอยู่ในพิธีนี้ ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้
เรียนท่าน ผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่า ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครสวรรค์นะครับชัดพลศิลป์ก็รวมถึง ท่าน ผู้บริหารขององค์กรของหน่วยงานต่างๆนะครับโดยเฉพาะ ก็คือสถานศึกษาคณะครูอาจารย์
ก็ครั้งที่สามเดี๋ยวเราปรบมือดังๆอีกครั้งนะครับ อ่า แล้วก็ตบได้เลยครับอ่า ครับ เชิญท่านผู้ว่าและคณะอยู่
ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ได้มอบประกาศนียบัตรและของที่ระลึกให้แก่โรงเรียนต่างๆที่ร่วมกิจกรรม
ต่อไปครับโรงเรียนวัดหนองปลิงครับโรงเรียนวัดนะครับผู้อำนวยการส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่ากรุณามอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานนะครับที่ให้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้ครับ สัตว์ป่าและพงไพรร่มเย็นด้วยพระบารมีครับ
และในวันเดียวกันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีที่ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในการเปิดป้ายอุทยานนกน้ำบึงบรเพ็ด
ช่วยเปิดป้าย เปิดป้ายชูป้ายครับ เดี๋ยวรับหนึ่งสองสามนะครับแล้วก็กรุณาช่วยช่วยกันนะครับ หนึ่งสองสามนะครับตอนนี้ป้ายอุทยานนกน้ำบึงบรเพชรได้เปิดขึ้นแล้วนะครับเพื่อให้พวกเราเป็นสัญลักษณ์ในการถ่ายภาพนะครับ ฝั่งนี้อ๋อใครอยากจะ
นอกจากนี้ งานสัปดาห์วันนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธร ยังได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนท้องถิ่น ขอทราบถึงประวัติความเป็นมาของบึงบรเพ็ด และการจัดงานวันนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรในครั้งนี้อีกด้วย
เราพบปีสุดท้ายเมื่อปี สองพันห้าร้อย ปัจจุบันนี้ยังไม่พบเห็นนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรในบริเวณ
การจัดงานในครั้งนี้ สำเร็จตามวัตถุประสงค์และเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ก็เนื่องจากได้รับสนับสนุนงบประมาณจากจังหวัดนครสวรรค์ และได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย สถานีพัฒนาและส่งเสริมการอนุรักษ์สัตว์ป่าบึงบรเพ็ดส่วนอนุรักษ์สัตว์ป่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสองนครสวรรค์ ต้องขอขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน มาณโอกาสนี้
เนี่ยแหละค่ะพี่จ๊าบก็คือที่มาของการจัดงานวันนกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรขึ้นที่บึงบรเพชรเอ่อบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์ ก็อ่ายังไงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆนะคะพี่จ๊าบจากผู้อำนวยการส่วนของเราผอ.ฉลองนุ้ยขิมนะคะแล้วก็สถานีพัฒนาและส่งเสริมการอนุรักษ์สัตว์ป่าบึงบรเพชรหัวหน้ามังกรจินดาหอมแล้วก็หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรหัวหน้าดุสิตอาทิตยวานสำหรับข้อมูลดีๆในครั้งนี้
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอตัว
ยังไงถ้าสมมุติว่าคราวหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอ่ะยังไงก็ต้องติดตามตอนต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
บึงบอระเพ็ด บึงน้ำกว้างใหญ่คลื่นลมพลิ้วไหว แหลกไกลสุดฟ้า หมู่นกโผบินมุ่งสู่ความหวังเสียงร้องแววดังไพเราะจับใจ แต่เจ้าจากลา หายหน้าจากไป